สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 6 ของเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ เมื่อวานนี้ขยันจังเลยนะ นั่งว่างๆ ก็ พาเพื่อนคนหนึ่ง มาช่วยล้างโอ่งน้ำนะคะ ข้างๆบ้าน มีอยู่ 4 ใบ แล้วก็ 5 ใบ ใบนี้นะ ไม่ได้เปิดน้ำพุค่ะ เพราะว่า เครื่องมันรู้สึกว่าไม่ค่อยดี ก็เลยไม่ได้เปิด นี่เป็นข้างๆบ้านของทางทิศเหนือนะคะ ติดกับห้องของลูกชายค่ะ ห้องนอนของลูกชาย นี่ค่ะ พากัน ล้างค่ะ สะอาดค่ะนะคะ แต่ไม่ถึงกับสะอาดเกลี้ยง เพราะว่ามันจะมีคราบของตะไคร่น้ำเกาะอยู่นะคะ แล้วก็ขัดไม่ออก แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ องค์นี้จุมากเลย น้ำจุมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ 1 ปีล้าง 2 ครั้งค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่มีเรี่ยวมีแรงที่จะมาล้างมันนี่ค่ะ อันนี้โอ่งใหญ่นะคะ อันนี้โอ่งบัว เคยปลูกบัว เคยเลี้ยงปลาหางนกยุง นะคะ โอ่งบัวใหญ่นะคะ อันนี้ ลูก 1,500 ซื้อมา 10 กว่าปีแล้วค่ะ อันนี้นะคะ ใหญ่มาก เป็นคู่นะคะ แต่ก็ไม่ละ คือไม่ปลูกอะไรเลยนะคะ ตอนนี้บัวไม่ปลูกปลาไม่เลี้ยงค่ะ ปล่อยเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำให้มันเต็มๆ ให้มันชุ่มฉ่ำอยู่ข้างๆบ้านนะคะ คนเราอะนะคะ ถ้ามีพวกสิ่งเหล่านี้อยู่ข้างๆบ้านนะ ถ้าเรามีบ้านนะ เราก็ควรจะใส่น้ำเอาไว้ค่ะ เพื่อความเย็นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหินนะคะ หินที่เอามาลองเนี่ยมากมาย มันลึกประมาณลึกลงไปนะคะ ลึกลงไปเนี่ยนะ 120 เซนติเมตรนะคะ มันลึกมากค่ะ แล้วก็เอามาใส่นะคะ หินนี้ซื้อมานะคะ จากบ่อพลอยนะ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เขาก็จะมีหินขายนะคะ ของที่ Blue Supply นะคะ ที่เขาขุดเอาแร่ ขุดเอาไพลินขึ้นมานะ ขุดหิน ขุดนิล แล้วมันลึกมากเลย หินพวกนี้จะอยู่ใต้ดินนะคะ แล้วก็เอาขึ้นมา แล้วเขาก็จะมาร่อน แล้วก็เอามาขาย มันจะมีหลายหลายไซส์นะคะ อันนี้ไซส์กลาง มีไซส์เล็กกว่านี้ก็สวยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีไซส์เล็กกว่านี้อีกนะคะ สวยมาก แล้วก็มีไซส์ใหญ่ มี 4 ไซส์อะค่ะ แล้วก็เลยซื้อแบบไซส์ที่ 3 มั้งอันนี้นะ น่าจะเป็นไซส์ที่ 3 ไซส์ที่ 4 เล็กกว่านี้ค่ะ เอามาเยอะมากเลยนะคะ หลายหลายคันรถเลยนะคะ ประมาณ 7-8 คันรถนะคะ เอามาวางไว้ในนี้เลยนะคะ ในบ้านน่ะ ในรั้วบ้านเนี่ย นะ เอามาโดยเฉพาะเลยซื้อมาเป็นคอนเทนเนอร์เป็นใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็เอามาเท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 ลงไป เพราะบ้านของพี่อ้อยเนี่ยมันจะลึกมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ จากพื้นถนนที่มองเห็นนะ ลึกจากพื้นถนนลงไปอีก 150 เมตร 150 เซน 150 เซนสิไม่ใช่เมตร150 เซนนะคะเกือบ2 เมตรนะคะแล้วก็ฝัง ตอหม้อลงไปนะคะมันจะแข็งแรงมากมายนะคะนี่ค่ะ ก็เลยตรงนี้ค่ะว่างๆตอนเช้าพี่ก็เอามาเชลฟี่สนุกสนานไปวันๆนะคะ มันมีความสุขค่ะกับการได้ทำงานนะคะ เนี่ยค่ะมีเพื่อนมาช่วยนะแล้วก็ให้ค่าแรงเขาบ้างนะมันเป็นเรื่องธรรมดา ก็อยากมีเพื่อนนะคะเพราะว่าเราอยู่คนเดียวมาตั้งนาน เรามีเพื่อนมาก็มาช่วยกันหน่อยนะเขาก็โอเคยินดีนะก็นั่งขัดนะคะ นั่งทำก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็สบายใจนะคะตอนนี้เช้าประมาณ8 โมงนะคะเนี่ยตอน8 โมงนู่นค่ะดูไร่ข้าวโพดนะเนี่ยเขาเพิ่งปลูกนะคะกำลังขึ้นยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะ ประมาณ10 กว่าวันเนี่ยขึ้นแล้วค่ะนะเป็นยอดแตกยอดออกมางามทั้งหมดเนี่ยเขามีอยู่4 ไร่ ไร่ข้าวโพดเวลามันขึ้นมามันก็งามนะคะ เนี่ยค่ะพี่อ้อยก็ออกมาข้างบ้านนะคะมาดูนกดูกา เนี่ย ไอ้นี่แขวนเอาไว้เนี่ยจะเอาต้นไม้มีใบเนี่ยเอามาใส่นะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ จะเอามาใส่ไว้นะคะแล้วก็แขวนไว้ แล้วก็แลดูสวยงามแล้วก็จะไปหากระถางอีกค่ะนะคะ มาประดับประดาจริงๆแล้วก็ไม่อยากทำหรอก เบื่อค่ะเบื่อการดูแลนะคะ พอเราทำปุ๊บเราก็ต้องดูแลมันใช่ไหมพอไม่ดูแลก็ไม่ได้ นี่ก็เข้ามาใต้ถุนบ้านแล้วค่ะ นี่ค่ะ ใต้ถุนบ้านก็ลึกลงไปลึกเข้าไป8 เมตรนะคะเนี่ยค่ะ จากยืนตรงนี้มันร่วม10 เมตรนะคะเนี่ยจากตรงนี้มันก็จะมีอีกต่างระดับนะคะเนี่ย แล้วก็ขึ้นไปบนนู้นนะคะ มีโต๊ะอาหาร บ้านพี่ไม่แต่งค่ะพี่บอกแล้วพี่รก ไม่แต่งเนี่ยค่ะเก็บข้าวของเอาไว้เนี่ยเพื่อจะ เอาไปให้คนอื่นเขานะคะ ไม่แต่งค่ะ เบื่อ แล้วก็นี่บันไดนะคะยังไม่ได้ยกออกไปข้างหลังเลยว่าจะเอาไปตั้งไว้ที่ข้างหลังมันจะได้ไม่เลอะเทอะรก นี่ค่ะอันนี้ก็ร้านซักล้างไปโน่นเลยตากผ้า ร้านซักล้าง ชีวิตไม่ติดหรูค่ะชีวิตติดดินนะคะอยู่แบบติดดิน อันนี้ก็ห้องนอนนะคะเนี่ยค่ะ ห้องนอน3ห้องนอนที่3มีแอร์อันนี้ห้องนอนที่2เนี่ยค่ะ มีแอร์ นั่นนะคะ มีอ่างน้ำนี่ห้องน้ำอยู่ข้างในนู้น นี่จากห้องนอนนี่นะคะจากห้องนอน3เนี่ยจากตรงนี้ค่ะ แล้วเลื้อยมาตรงนี้ที่หน้าต่างนะคะ แล้วก็ลึกลงไปนู่นริมนู่นเลย ดูรองเท้าตากเอาไว้ อ่ะนี่ก็ครัว อ่ะขี้เกียจเข้า นี่ห้องเก็บของ นี่ห้องเก็บของ มาตรงนี้ห้องเก็บของกว้าง เอามา นี่ประตูหลังบ้านเดี๋ยวปิดก่อนเพราะเราอยู่คนเดียว เราต้องปิดเพื่อความปลอดภัย นี่เข้ามาในบ้าน ในห้องใหญ่ ห้องนั่งเล่น ดูแต่ตู้เตอร์เนี่ยนะผลักเข้าไปข้างในหมดฮะ ไม่อยากได้ ไม่แต่งไม่อยากแต่งอยากอยู่โล่งๆเหมือนคนแก่น่ะหาที่หายใจอ่ะนะอยากอยู่โล่งๆอันนี้ห้องหนึ่งห้องสองห้องนอนนะคะ ห้องนอน ห้องสามอยู่นี่ ห้องที่สามห้องนอน นี่มีห้องน้ำเป็นเอกเทศนะ อันนี้เป็นห้องน้ำอยู่ในห้องสี่นะอันนี้ห้องน้ำฝาผนัง นี่เป็นห้องสี่ค่ะเนี่ย ห้องที่สี่ เรือนนี้จะมีสี่ห้องนอนนะคะใหญ่ๆนะ เรือนนี้จะมีสี่ห้องนอนใหญ่ๆ ข้างบนอีกสามห้องนอน เฉพาะห้องนอนสามห้องนอนแล้วก็มีห้องโถงใหญ่อย่างเงี้ยนะ เนี่ย เช้าเช้าก็นั่งดูทีวี ทีวีนี่ก็ของชาร์ปทีวีนี่รู้สึกจะ16 ปีแล้วนะ16 ปีแล้วค่ะ ใหญ่ ทีวีอันนี้นะคะ มองไกลเหมือนเล็ก
Cornetto Love Rose สตรอเบอรี่ชีสเค้ก
ดีค่ะยี่ห้อนี้ค่ะชาร์ปใช้ทนค่ะไม่เคยซ่อมนะคะ
รูปทรง
แต่ดูในทีวีเนี่ยเหมือนก็มีเส้น ลายอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันชัดค่ะมองไม่เห็น
แพงผิว
นี่ค่ะ
ซ้ำๆจนคล้ำด่างพัง อยากผิวดูใสปังต้องซิตราไมซิสผสานสารสกัดโสมเกาหลี วิตามินซีกันแดด10 เท่า ช่วยผิวด่างคล้ำดูกระจ่างใส
นี่ก็โต๊ะทำงานเช้าขึ้นมาเนี่ยก็ นั่งที่โต๊ะนี้นะคะ โต๊ะนี้เป็นโต๊ะทำงานนะคะ มีเอกสารต่างๆส่งมามีกาแฟดื่มเช้า อยู่ง่ายๆค่ะไม่ต้องไปมากมายเรื่องมากนะคะ นี่ก็เป็นโคมไฟนกเพนกวินก็กำลังเขียนกราฟให้ลูกค้าอยู่นะคะ นี่ก็มีเอกสารตู้เอกสารต่างๆเล็กๆน้อยๆค่ะแล้วก็มี โต๊ะหมู่บูชานะคะเนี่ยค่ะ เช้าขึ้นมาก็กราบพระไหว้พระนะคะ ไม่มีอะไรหรอกบ้านพี่อ้อยนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่รอบบ้านนะคะ มีรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีหลวงพ่อ มีพระพุทธเจ้าอยู่ นะ ง่ายๆค่ะ นี่ไม่เปิดไฟนะ มันจึงไม่สว่างค่ะนะ โต๊ะทำงานเก้าอี้ทำงาน วันนี้ก็จะเขียนกราฟอีก5คนนะคะ เขียนแล้วก็ส่งไปให้เขา นะ การเขียนกราฟเนี่ยมันชัวร์ค่ะ แล้วก็มันก็แม่นยำมาก ปีไหนเราขึ้น ปีไหนเราลง ปีไหนเราเจออะไรบ้าง เจอเพราะอะไร มันจะมีบอกหมดนะคะ พี่อ้อยเขียนละเอียดมากเลยนะคะ ใครที่สนใจมานะคะ มาฝากวันเดือนปีเกิดก็ได้มา แล้วพี่จะเขียนแล้วก็ส่งไปให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็เลื่อยเฉอยเลื่อยเปื่อยค่ะ <laughs> กี่โมงแล้วเนี่ยฮะ <laughs> 8:30แล้วนะคะ เนี่ยค่ะนะ ต้องเตรียมตัวแล้วค่ะ อาบน้ำอาบท่าเดี๋ยวมีแขกมาตอนประมาณ 10 โมงนะคะ เดี๋ยวทานข้าวเลยค่ะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆที่รักนะ สวัสดีค่ะ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพราะพี่อ้อยดูดวงนะคะ ขอบคุณค่ะ